Kick.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เกษตรวัยรุ่นทำกินนะครับ พาเข้าสวนนะครับสีดาครับ วันนี้เข้ามาลดน้ำหน่อย นะครับ ช่วงวันหยุด เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการเปลี่ยน หัวสปริงเกอร์นะฮะแบบหัวผ่านะ บางต้นเนี่ย หัวเนี่ยแตกหักเลยฮะบินไปเลย นะเพราะสาเหตุอะไรเนี่ยฮะนู่นเจ้าตัวการอยู่นู่น กัดหัวไปหมด นะฮะช่วงวัยกำลังเล่น เนี่ยพูดไม่ทันขาดคำ โอ้ เนาะ อย่านะ ตอนนี้ลมฮะ ก็คือปั๊มมาจากด้านล่างนู่นไกลๆลมค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนให้ดูนะฮะ นี่ต้นประมาณนี้เราก็ใช้แบบหัวผ่าเดี๋ยวมันโต อีกสักหน่อยก็ เป็นแบบสปริงนะครับแบบหมุน นะครับ เรามาดูกันครับ นี่ โอเค เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพามาเปลี่ยนนะ หัวสปริงเกอร์นะแบบด้านเดียวนะครับ ฉีดน้ำแบบด้านเดียวนะหรือว่าเรียกหัวผ่านะครับ แบบด้านเดียว ทีนี้ทำไม ถึงต้องใช้หัวประเภทนี้ ก็มันจำกัดพื้นที่นะครับ มันไม่ได้เป็นสปริงแบบหมุนเนาะ นะครับมันฉีดเข้าโคนนะครับ เหมาะกับต้น ทุเรียนยังเล็กอยู่ฮะยังไม่โตก็ยังไม่ต้องใช้พื้นที่รัศมีวงกว้างมากนักนะครับ หัวสปริงเกอร์เนี่ยผมซื้อมาเพิ่มนะนี่จะเป็นตัวเขียว แตกต่างกันยังไงครับ เป็นหัวด้านเดียวเหมือนกันหมดนะเดี๋ยวผมมาดูข้อแตกต่าง นี่ต้นนี้จะมีอยู่เป็นหัวสีดำนะครับ เป็นหัวสีดำแต่ว่าสังเกตว่า ด้านบนของหัวเนี่ย เขาจะไม่สามารถหมุนได้นะฮะไม่สามารถปรับหมุนได้นะครับฟิกตายตัวเวลาเราจะหมุนเนี่ยมันบิดเบี้ยวเราต้องมาเนี่ยปรับตรงหัวมัน นะครับสามารถใส่ได้ทั้ง4หุน6หุนเหมือนกันนะครับ นี่กับอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวสีแดง นี่ อันนี้ข้อดีคือเห็นไหมฮะ เนี่ยผมสามารถปรับหมุนได้ นะครับเห็นไหม มันสามารถปรับหมุนได้ครับ นะครับ และอีกตัวหนึ่ง นี่ตัวเขียวเพิ่งซื้อมาใหม่ เห็นไหมฮะ มันสูงกว่ากันหน่อยนึง นะครับ แล้วก็ โดยภาพรวมเนี่ยเหมือนกันหมดเลยขึ้นอยู่กับการดีไซน์นะครับแล้วก็มันจะมีเข้าไปดูของมันอะ ตัวนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยมัน ปริมาณการใช้น้ำมันอยู่ที่ 230 ถึง 550 ลิตรต่อชั่วโมง นะครับ เป็นหัวข้างเดียวนะครับ สามารถปรับหมุนได้ นะรอบเลย ข้อดีมันคือมันสามารถปรับหมุนได้นี่แหละ นะครับ เราต้องการให้รัศมีมันไปทางไหนก็ไปทางนั้นนะครับ รัศมีเนี่ยมันจะกระจาย โดยประมาณเนี่ย3ถึง5เมตรนะครับ นี่หัวลักษณะนี้กระจาย3ถึง5เมตร ขึ้นอยู่กับแรงดันของน้ำนะครับ ขึ้นอยู่กับเครื่อง มอเตอร์ของเราที่มันจะมีขับแรงดันเท่าไหร่นะครับ ปริมาณแรงดันเนี่ยของหัวที่รับได้เนี่ยมันอยู่ที่ 0.5 ถึง 3 บาร์นะครับ นี่ สามารถกระจายละอองน้ำเนี่ย 180 องศานะครับ เพราะฉะนั้นมันเหมาะกับ การใช้พื้นที่ที่จำกัดนะครับ เห็นไหมมันจะออกแค่พุ่งไปหน้าเนาะแล้วก็ รัศมีด้านข้างนะครับ ด้านหลังไม่มี นะครับ เหมาะกับการที่จะหันเข้าโคนต้นนะครับ แบบนี้ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาลองดูว่าเนี่ยตัวที่มาใหม่ซื้อมาใหม่เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะนี้ข้อแตกต่างเนาะมันไม่แตกต่างอะไรเท่าไหร่เนาะโทษทีนะฮะ เห็นไหม แต่การกระจายวงอ่ะวงกว้างเนี่ยหมายถึง รัศมี ขององศาเนี่ย มันอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยขึ้นอยู่กับการผ่าของหัว นะครับ กับรู นะฮะรูที่ออกเนี่ย รูใหญ่หรือรูเล็ก นะครับ มันก็ประกอบกันหลายอย่างนะครับ ของแต่ละ ยี่ห้อของหัวด้วยนะครับ นี่โดยคร่าวๆ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนนะ ลองเปลี่ยนดูนะครับ วันนี้ผมจะไล่เปลี่ยนเพราะว่ามี สุนัขอ่ะเนี่ยมันชอบมากัด นะครับ ก็ต้องเนี้ยฮะอยู่ตามสวนตามไร่ก็มีพวกนี้เราก็ต้องคอยดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามีข้อแตกต่างกันยังไงนะครับ นี่ครับ โอเครัศมีมาทางนี้ละผมหมุนปิด โอ้เห็นไหมฮะ การกระจายมันจะได้องศา ค่อนข้างมากครับ กระจายออกข้างได้ดีกว่าเห็นไหมฮะ นี่ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะตัวเลือกหนึ่ง นะครับให้เห็นว่าลักษณะเป็นยังไง นะครับ ก็โอเคครับ ไม่น่าเกลียดแต่รู้สึกว่ามันจะกินน้ำเยอะกว่าตัวนี้นะฮะ ตัวนี้น้ำจะออกน้อยหน่อยนะครับบีบน้ำตัวนี้จะออกแผ่น้ำเยอะ นะครับ เนี่ยฮะลักษณะของหัวแต่ละประเภท นะครับ ขึ้นอยู่กับ ความต้องการนะครับ ก็มาแชร์กันนะครับ ก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ เกษตรวัยรุ่นทำกินนะครับ เดี๋ยวมีอะไรนะครับ ก็มา แบ่งกันแนะนำกันนะครับ ว่าอันไหน เป็นยังไงนะครับ โอเค ขอบคุณครับ